สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะสวนพบพรจะพาทุกคนทำ ปุ๋ยจุลินทรีย์นะคะ จากเศษอาหารที่เรากินทุกวันนะคะ แล้ววันนี้เรามีปาร์ตี้หมูกระทะกันนะคะ จัดเลี้ยงปีใหม่นะคะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็เลย เนี่ย มันเหลือเพียบเลยนี่ขยะคือแบบที่เราเหลือกินใช่ไหมเนี่ยที่โครงที่โครงไก่กระดูกไก่แคลเซียม เป็นหมูเป็นมันหมูเป็นไอเปลือกกล้วยอย่างเงี้ยค่ะ เอามาใส่ได้หมดเลยเศษอาหารนะคะ อะไรที่เราไม่กินแล้วก็ จับใส่ลงไปเลย
แล้วก็เก็บไว้กินต่อใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ <laughs> เราก็เอามาทำปุ๋ยให้มันหมดเลย เศษอาหารเศษผัก เศษอะไรต่างๆ ผักเวลาที่เราล้างอะค่ะ เราก็ สามารถ เอามาทำปุ๋ยได้หมดเลย นี่คือถังปุ๋ยที่เราทำทุกวันอยู่แล้ว นะฮะ นี่ให้ดู นี่เห็นไหมเมื่อเช้าเราก็ใส่ไปแล้ว เปลือกคงเปลือกไข่อย่างเงี้ยค่ะ จริงๆแล้วต้องบี้บี้ก่อน บี้ใส่ไปให้หมดเลย นี่ฮะ เนี่ยคือมีเศษอะไรก็ใส่ไป เศษอาหารที่เรากินเหลือ เทลงไปเลย นะฮะเสร็จปุ๊บ เนี่ยพวกผักที่เราล้างเหลือๆค่ะ เทลงไป ท่านนี้ทำจนจะเต็มจะเต็มถังแล้วรอบนี้นี่ก็เดี๋ยวเปลี่ยนถังได้แล้วค่ะ นี่นี่เมื่อเช้ากินไอ้นี่ มะขามเทศ คือแบบเศษผักเศษผลไม้เนี่ยค่ะ เปลือกไข่ที่เราเก็บไว้เนี่ย เนี่ย แล้วก็บี้บี้ก่อน บี้ให้มันแตกก่อน เพื่อการย่อยสลายมันจะได้เร็วขึ้นนะคะ จริงๆพวกนี้ถ้าถ้าแบบจะสับก่อนอะไรก่อนอะไรที่มันแข็งๆอย่างเงี้ยก็ สับก่อนก็ดีค่ะ แต่อันนี้ขี้เกียจก็ใส่ๆไปไม่เป็นไรเพราะว่า หลังจากนี้เราก็พอเต็มถังปุ๊บ เราใส่ปุ๋ยมูลสัตว์เพิ่มใส่ดินลงไปเล็กน้อย ใส่ อี เอ็ม ราดลงไป นะฮะ มันก็จะทำให้ย่อยสลายเร็ว แต่อันนี้รอบที่แล้วเอ่อสวนพบพรใส่ อี เอ็ม ลงไปแล้ว อันนี้ก็จะเป็นถังที่ใส่ดินกับปุ๋ยคอกไว้ เนี่ยค่ะ เราก็จะเอา แบบ เพื่อกบกบไม่ให้มันมีกลิ่น นะฮะ ไม่ต้องเยอะหรอกแบบ แค่กบอะ เล็กๆน้อยๆใส่เพื่อให้มันแบบว่า มันมีส่วนผสมของที่จะทำปุ๋ยได้ อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้พอเดี๋ยวพอเต็มถังปุ๊บเนี่ย เราก็จะเอาถังเนี่ยไปเก็บปิดฝาทิ้งไว้ หาอะไรทับไว้ แล้วก็ ครบประมาณสักสามเดือนนะคะสามเดือนเรามันก็จะเป็นปุ๋ยอย่างดีเลย
อันนี้คืออะไร
อันนี้คือขี้วัวค่ะ
อันนี้ขี้วัวนะครับ
ขี้วัว จริงๆไม่ต้องเป็นขี้วัวก็ได้ ขี้ไก่ ขี้เป็ด เอ่อ ขี้คนก็ยังได้เลยนะ ถ้าเกิดว่าไม่มีใครรังเกียจอะนะ
เหรอ
ขี้นก ขี้หนู ขี้ไส้เดือน
อืม อะไรที่เป็นขี้นี่ได้หมดเลยใช่ไหมครับ
ได้หมดเลยค่ะ มันเป็นปุ๋ย มูลสุกรก็ยังได้
มูลหมู
หมูขี้หมู
อันนี้ก็คือกบ
ขี้ม้าก็ได้นะ
อันนี้ก็คือกบให้มันแบบไม่มีกลิ่นออกมา
ใช่ค่ะ ก็คือมันก็จะช่วย แล้วก็มันจะเป็นปุ๋ยอยู่ในเนี้ย รวมกันไป ไม่ใช่แค่ไม่ให้มีกลิ่น แล้วก็รอบนี้ก็น่าจะพักถังนี้ไว้อีกสามเดือน
เพราะว่ามัน ว่าเต็มแล้ว
ใช่ค่ะ เต็มแล้วด้วย ปิดฝาไว้แล้วก็
สามเดือนเลย หาอะไรมาทับไว้
ปึ๊บหาหนักๆไว้ ทับให้แน่น เท่านี้ค่ะ ก็จะเป็นปุ๋ย ปุ๋ยจุลินทรีย์จาก เศษอาหารที่เหลือกินเหลือใช้ของเรานะคะ อยากแนะนำให้เพื่อนๆลองทำดูนะคะ เหมือนที่สวนพบพรนะคะ เพราะว่าที่สวนเนี่ยเราก็ใช้ปุ๋ยอย่างเงี้ย ปุ๋ยจุลินทรีย์จาก เอ่อเศษอาหารไป ลดต้นไม้ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ ว่าเนี่ยเวลาเราใช้ปุ๋ยเอ่อจากจากเอ่อ
จากพวกเศษอาหาร
ตัว เอ่อเศษอาหารแล้วอ่ะ มันจะออกมางอกงามขนาดไหน คือผักผลไม้มันก็จะดกมากเลย
อันนี้พาไปดูเลยใช่ไหมครับ
นะคะ อันนี้คือแบบว่านี่ที่เห็นนี่คือเราก็
โอ้โห
เราปลูกผักนะคะที่เห็นเนี่ยคือผักบุ้งเขียวขจี
อ๋อ ผักบุ้ง
สวยมาก
โอ้โหบรรยากาศดีมากเลยครับแถวนี้
นี่ฮะ ใช่ ก็คือเราเราก็ใส่ปุ๋ยไป
วิว
อันนี้คือเราเรา
อันนี้อันนี้อันนี้พาพามาดูอะไรครับ
นี่พามาดูที่เราใส่ปุ๋ยจากเนี่ยมันดกมาก
โอ้โห
ที่เราใส่ปุ๋ยไอ ปุ๋ยจุลินทรีย์จากเศษอาหารที่เราทำอะค่ะ
อือหือ
นี่ดกจนกิ่งแบบแทบจะหักเดี๋ยวต้องหาไม้มาค้ำนี่ฮะมันดกจริงๆใช่ค่ะ
โอ้โห หลงมากเลย
ก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆนะคะ เรามาใช้ปุ๋ยธรรมชาติกัน ก็คือปุ๋ยที่เราหมักด้วยเศษอาหารเศษหญ้าเศษใบไม้ต่างๆเนี่ยค่ะ ลองดูนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe ให้ด้วย แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ให้กับสวนพบพรนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ